การจุดเทียน เพื่อสันติภาพนะครับกำลังกลายเป็นกิจกรรมของกลุ่มคนทางเลือกที่สามที่ต้องการเห็นบ้านเมืองนั้นสงบสุขและไม่ต้องการให้การชุมนุมทางการเมืองต้องแลกด้วยความสูญเสียของชีวิตเลือดเนื้อของคนในชาติชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบุญตัน
รักเมืองไทยชู ชาติไทยและนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยเราเจ้าไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราเจ้าไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ตายในประเทศไทยอีกแล้วเรารักเมืองไทย ขอร้องยุติความรุนแรง ถ้าเป็นแม่คุณตายคุณจะรู้สึกยังไง ถ้ารักคนไทยสงบสวดมนต์ หยุด stop stop ความรุนแรงอย่าทำร้ายใครให้ประเทศไทยดองเรื่องอีกเลย
หญิงสาวคนนี้ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ทันทีที่เพลงรักเมืองไทยดังขึ้นพร้อมๆกับการร่วมจุดเทียนแห่งสันติภาพ ที่กลุ่มคนกรุงเทพรักสันติจัดขึ้น เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของคนกรุงเทพอีกกลุ่มหนึ่ง ที่อยากเห็นบ้านเมืองเกิดความสงบสุข และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีขาว เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย พร้อมคัดค้านการกระทำความรุนแรง และการทำปฏิวัติรัฐประหารทุกรูปแบบ นอกจากนี้ยังประณามการปิดกรุงเทพของกลุ่มกปปส.ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิบุคคลอื่น และสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมือง
ที่ว่าต้องการเห็นความสงบสุขในกรุงเทพมหานคร ต้องการให้กลุ่มที่เข้าประท้วงตอนนี้ขนาดนี้ให้เขาเลิกยุติสักทีค่ะ เพราะพวกเรานี่เดือดร้อนกันมาก ทั้งเรื่องทำมาหากิน ทั้งเรื่องลูกหลานเราที่ไปโรงเรียนต้องหยุดต้องอะไรหยุดบ่อยมากเลยค่ะลูก
ราบรื่นนะ ทำมาหากินจะได้สบายใช่ไหม
เช่นเดียวกับคนกรุงอีกหลายคนที่เข้าร่วมกิจกรรม และอยากเห็นการเมืองไทยเดินตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งถือเป็นวิธีทางที่สากลให้การยอมรับ และขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.หยุดสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความรุนแรง
อยากให้บ้านเมืองแบบเนี้ยมันสู้รบกันอะไรไม่รู้
เออไม่ได้อ่า
มันไม่สงบสุขอะทำมาหากินก็ลำบาก
อยากให้สงบมานะทำมาทำมาหากินก็ลำบาก
อยากให้ สงบสุขเหมือนเมื่อห้าหกเดือนที่แล้ว
สงบ
ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีก
อยากให้มีสันติอะนะ
อยากไปเลือกตั้งค่ะ
เอออยากไปเลือกตั้งนะ
ประชาธิปไตยต้องมาจากการเลือกตั้ง
ใช่จะได้ยุติธรรมดีอะนะ